เดี๋ยววันนี้เราจะขยับมาที่การหารด้วยตัวตั้ง3หลัก ตัวหาร1หลัก โอเคไหม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่ม ให้เรามาเล่นอันนี้กันก่อน เติมตัวเลขโดดที่หายไป อันนี้เป็นการหารตัวตั้ง2หลัก หารด้วยตัวหาร1หลัก มองเห็นไหมคะ ใครไม่เห็น เห็นหน้าจอทุกคนนะ วรัทยาเห็นไหม ถ้าเห็นโอเค โอเค เก่งมาก เยี่ยมมาก นักเรียนดูค่ะ อันเนี้ยไม่ได้มีในแบบฝึกหัดนะ เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ไหวพริบ ทำนิดนึง คุณครูก็เลยอยากสอนไว้ เผื่อหนูไปเจออะไรที่ไหนหนูจะได้ทำได้ มา นักเรียนดูลูก เติมตัวเลขโดดในช่องสี่เหลี่ยม หรือเรียกว่าเติมเลขที่หายไป 4 ไปหารอะไรไม่รู้ เนี่ยได้เป็นกระบวนการหารนี้มา เวลาทำอย่างไร คิดทีละขั้นตอนใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารเข้ามาช่วย บางคนก็อาจจะหามาจากข้างล่าง ล่างสุดก็คือเลข3ไล่ขึ้นมา แต่บางคนก็หามาจากด้านซ้ายมือ ซ้ายมือของนักเรียน ซ้ายมือครูเนี่ย โอเคไหม ทีนี้คุณครูจะ พาทำ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ลองทำสัก2ข้อ โอเคไหม ฝึกทำ ขำๆ นักเรียนดูลูก 4 ไปหารอะไรไม่รู้แหละ เลข2ตัว แล้วได้ผลลัพธ์เท่านี้ ดูทีละตัวลูก 4 เป็นตัวหาร ถูกไหม 4 เป็นตัวหาร ดังนั้นสูตรคูณที่ใช้คือ สูตรคูณแม่ไหนเอ่ย สูตรคูณที่เราใช้ สูตรคูณแม่4 สังเกตไหมคะ ถ้านักเรียนจำกระบวนการหารได้ จำกระบวนการหารได้ ตัวแรกนี่นะ เราเริ่มยังไง 4 คูณอะไรถึงจะได้เลขในช่องสี่เหลี่ยมนี้ถูกไหมคะ เราได้ตัวคูณเราใส่ข้างบน ข้างบนตรงนี้ และผลคูณข้างล่าง ดังนั้นเราทำย้อนกลับ เราทำย้อนกลับ เราทำย้อนกลับนะ 4 คูณอะไรได้8ตรงนี้ 4 คูณอะไร เราถึงได้เลข8มาใส่ตรงนี้
สอง
ถูกต้อง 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 4 คูณ 2 นั่นเอง 4 คูณ 2 เราถึงได้เลข8ตรงนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราเอา2ไปใส่ข้างบน แบบนี้ และ4คูณ2เราใส่8ตรงนี้ขีดเส้นเล็กๆแล้วถ้าทำอะไรกันกับตัวนี้ ลบกันถูกไหม ลบกันถูกไหมลูกดังนั้น เลขอะไรที่ลบไป8แล้วเหลือ1
9
ถูกต้อง เลข9ลบไป8จะเหลือ1หรือ นักเรียนไม่หาเลขตัวนั้นก็ได้ค่ะหรือนักเรียนจะเอา8บวก1ตรงนี้ก็ได้เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ของการบวกกันลบ8บวก1ได้เท่าไหร่ได้9ถูกไหม9ลบไป8ก็เหลือ1เหมือนกันได้ทั้ง2วิธีคิด โอเคไหมคะ ไปทีละหน่อยทีนี้ต่อมาค่ะ9เอาออกไป8เหลือ1ปุ๊บหลังจากนั้นเราชักเลขลงมา1ตัววางข้างๆชักมาเลขนั้นเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ใช่ดังนั้นเลขที่ชักมาคือเลข9ด้านบนคือเลขอะไรคะ ก็ต้องเป็นเลข
เก้า
9แน่นอน ต่อนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง จะได้จำได้ หลังจากนั้นเราได้19ต่อเราจะ หาเลขมา แม่4อยู่นะ4คูณอะไรได้19มีไหมคะ ไม่มี
มีค่ะ
มีด้วยเหรอไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี4คูณอะไรได้19ไม่มีเลยดังนั้นเราเอาเลขใกล้เคียงแต่ไม่เกิน19
4 คูณ 4ค่ะ
4 4 4คูณ4ได้เท่าไหร่
4 คูณ 4 ได้
16ค่ะ
โอเคงั้นเอา4ไว้ข้างบน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ4 4ข้างล่างเป็น6จริงไหมเราได้จริงไหม19ลบออกไป16เหลือเท่าไหร่
3ค่ะ
3จริงไหมคะกระบวนการนี้จริงไหม
จริงค่ะ
จริงแสดงว่า
ค่ะ
ถูกต้อง ถ้าลบแล้วมันไม่ได้เลขที่เป็นเลข3อย่างเงี้ยคือไม่ถือว่าถูกนะโอเคไหม ค่อยๆคิดคิดกลับไปกลับมาพร้อมไหม
ทำหน้าไหนคะหนูเพิ่งเข้ามาค่ะ
ทำบนจอค่ะไม่มีหน้าไหนค่ะ ดูที่จอเลยค่ะลูก โอเคเตรียมสมุดทดเตรียมสมุดทด เตรียมสมุดทด ข้อ1ค่ะ อันนี้ข้อ2ค่ะ ข้อ1ค่ะ เห็นชัดไหม เอาข้อ1ก่อนทำข้อ1ก่อนค่ะ 5หารอะไร ข้อ1ทำคล้ายกับเมื่อกี้เลย ใช้สูตรคูณแม่ไหนคะข้อ1ใช้สูตรคูณแม่5นะหนูเปิดแม่5เลยค่ะ ฮัลโหลคุณครูเฉลยแล้วอ้อม อมทำแบบฝึกหัดอยู่ใช่ไหมคุณเฉลยแล้วนะ อ่ะคน
ค่ะ หนูดูอยู่
โอเคข้อหนึ่งใช้สูตรคูณแม่5สวัญญาดูด้วยนะอ่ะสูตรคูณแม่5เราเริ่มเลย ผลลัพธ์ตรงนี้ได้5แสดงว่าคูณอะไรมาถึงได้5นี่เหมือนข้อเมื่อกี้เป๊ะเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้5คูณ1ถูกไหมได้
คูณหนึ่ง
5ดังนั้นเอา1ไว้ข้างบน5ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้ เราจะหาเลขที่อยู่ข้างบนเลข5ขีดเส้นเล็กๆ1เส้นนี้เราทำอะไรกันกับเลข2ตัวตามกระบวนการเราลบกันถูกไหม เลขอะไรลบไป5แล้วเหลือ1ง่ายมาก หรือไม่อยากจะคิดถูกต้องเราไม่อยากจะคิดเราก็เอา5บวก6นี้ก็ได้ถูกไหมแล้วขึ้นไปข้างบนเอ้ยขอโทษ5บวก1แล้วเอาขึ้นไปข้างบน5บวก1ได้เท่าไหร่6ต่อนะเมื่อเราลบหลักนี้เสร็จแล้วโดยปกติเราจะชักเลขหลักถัดไปลงมา
หกค่ะ
เลขที่เราชักลงมาคือเลข9ดังนั้นก่อนชักคือเลขอะไรคะ9อยู่ดี ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ชักลงมาแล้วหายไป โอเคไหมพอหลังจากนั้น เราก็ทำกระบวนการต่อไปได้เลย5คูณอะไรได้19มีไหมไม่มี5คูณอะไรเอ่ยที่เป็นเลขใกล้เคียง19แต่ห้ามเกิน ใกล้มากใกล้น้อยก็ได้แต่ต้องไม่เกิน19 5คูณเลยนะ
ค่ะ
5คูณ3เท่ากับ15นำ3ไปไว้ด้านบน15ไว้ด้านล่าง ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 4ใครถูกโอเค ออมถูก ออมถูกไหม โอเคใครถูกโอเคให้ครูเห็นหน่อย โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมไม่เป็นไรคนอื่นไม่เป็นไรไม่ผิดไม่เป็นไรเอาใหม่ข้อ2ข้อ2ออมเสร็จแล้วเนาะวิรดาเสร็จยัง ข้อ2
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค คนอื่น
เสร็จแล้วครับ
ภาสกรถูกไหมข้อ1อ่ะถูกเนาะโอเคถ้าถูกโอเค ครับเก่งมากใช้ได้ โอเคข้อ2คุณครูเฉลยข้อ2ได้ปะ ถ้าเฉลยได้โอเค
โอเค
โอเคงั้นไปเฉลยข้อ2กัน ข้อ2ใช้สูตรคูณแม่ไหนเอ่ย บอกหน่อย
แม่สามค่ะ
ถูกต้อง ข้อ2ใช้สูตรคูณแม่3ดูจากไหนนี่ดูจากตัวหาร3โอเคไหมลูก
หน้าจอดำ
หน้าจอดำ เข้าเข้าออกออกสิ เข้าเข้าออกออกหน้าจอดำ เด็ดหมดแล้ว
เอา
อย่า
ครับหน้าจอดำครับ
หน้าจอดำครับ
หน้าจอด
หน้าดำค่ะ
เดี๋ยวสักครู่
หน้าจอดำครับ
จอมันดำค่ะ
ข้อ2ค่ะต่อเลย3หารอะไรไม่รู้แหละได้ผลลัพธ์เท่านี้ทีนี้ ใช้สูตรคูณแม่3 3มันมีตัวตั้งอยู่แล้ว1ตัวเนอะ เราก็สามารถหารไปก่อนได้เลย1ตัว3คูณอะไรได้8คะไม่มีเนาะ ไม่มีเอาใกล้เคียงที่สุดคือ3 คูณ2ได้เท่าไหร่6นำ2ไว้ข้างบนใส่6ไว้ข้างล่างขีดเส้นและลบกัน8เอาออกไป6เหลือ
สอง สอง
2แล้วชัก6ลงมาแสดงว่าข้างบนคือเลขอะไรคะ
หกค่ะ
เก่งมากค่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการหารถัดไปเลยค่ะ3คูณอะไรได้26
8 24ค่ะ
3คูณ8 ได้24เอา8ไว้ข้างบน24ไว้ข้างล่าง
24
โอเคไหมเสร็จแล้วลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก
สอง
2ถูกต้องใครทำถูกต้องยกมือโอ้ยไม่มาบรมไม่ต้องพูดโอเคใช้โอเคดีกว่า โอเค โอเคเก่งมากโอเคใครทำผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ โอกาสหน้าทำใหม่เป็นการฝึกเป็นการฝึกโอเคไหมคะ ต่อไปคุณครูจะขึ้น การหารด้วยตัวตั้ง3หลัก หารด้วย ตัวหาร1หลักเรียกว่าหาร3หารเลข3ตัวนั่นแหละง่ายๆ โอไหมหลักการไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ จริงๆมันไม่มีอะไรเลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูขยับแป๊บหนึ่ง มันไม่ได้มีอะไรยากไปกว่าเดิมแม้เล็กน้อยไม่มีเลยเพียงแต่ว่าตัวตั้งมันเลขเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง คุณครูจะหารให้ดู2วิธี นักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้ ขอร้องให้ตั้งใจฟังสำหรับคนที่ไม่ตั้งใจเลยนะขอร้องให้ตั้งใจฟัง ไม่พูดเล่นอะไรแล้วครับปิดไมค์ไปเลย นะ ทีละทร โอเคขอบคุณค่ะ คุณครูหารให้ดู2วิธีแล้วหนูก็เลือกเอาวิธีที่หนูจะใช้ โอเคไหมมันถูกทั้ง2อัน วิธีที่1ตั้งเลยค่ะ412หารด้วย4ใช้สูตรคูณแม่4โอเคไหมคะ นักเรียนไม่ต้องจดตามก็ได้ลูกฟังคือฟังดูฟังกับดูให้รู้เรื่องแล้วค่อยทำทีหลังไม่งั้นน่ะเธอแยกประสาทไม่ไหวฟังดูแล้วจดเนี่ย3ประสาทเนี่ย ประสาทเสียจริงๆนะ ขนาดคนโตยังประสาทเสียเลย เด็กๆฟังก่อนฟังแล้วดู2อย่างพอดูให้เข้าใจเดี๋ยวครูให้ทำทีหลังโอเควิธีที่1ค่ะตั้งด้วย412นักเรียนสังเกตไหมการตั้งอ่ะเขาจะเว้นหลักหรือภาษาไทยเรียกว่าช่องไฟอ่ะนิดนึงเพื่อให้เราไม่หลงหลักโอเคนะ เริ่มการหารค่ะ4หาร4หมายความว่ายังไง4คูณอะไรได้4 4คูณ1เป็น4ขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน ได้เท่าไหร่คะได้0แล้วชัก1 0 1คือเลขอะไรคะก็คือเลข1นั่นเอง4หาร1ได้ไหมไม่มีไม่ได้ไม่ได้แน่นอนอย่างน้อยต้องได้เท่ากับตัวเองขึ้นไปดังนั้นทำอย่างไรนี่วิธีที่1 4หาร1ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน4หาร1ไม่ได้ใส่0แล้วเติม0ใส่0เติม0ขีดเส้น1เส้น แล้วลบกัน1ลบ0เหลือ1แล้วชักอะไรคะ ชัก2เมื่อเราทำกระบวนการหารหลักใดหลักหนึ่งเสร็จแล้วให้ชักเลขถัดไปลงมา ชักเลข2ลงมา1กับ2คือเลข12 4คูณอะไรได้12 4 3 12 4 3 12ใส่3ข้างบน ใส่12ข้างล่าง แล้วลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ0หมดเลขชักยัง หมดแล้ว ข้อนี้ตอบอะไรจ๊ะ ตอบ103มีเศษไหม ไม่มีเศษเติมเศษไหม ไม่เติม ถ้ามีเศษค่อยเติม อันนี้วิธีที่1โอไหม วิธีที่2ค่ะเงยหน้ามา วิธีที่2มันจะสั้นกว่าวิธีที่1วิธีที่1เป็นขั้นตอนแบบ การหารแบบปกติปกติเลย ไม่มีการลัดการอะไรทั้งสิ้น น้าหมูจ่ายค่าน้ำให้หน่อยนักเรียนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งด่วนจีเดี๋ยวโรงเรียนไม่มีน้ำใช้ข้อ วิธีที่2ทุกคนฟังวิธีที่2ดีๆแตกต่างจากวิธีที่1นิดหน่อยเนื่องจากวิธีที่1เป็นกระบวนการ แบบว่ากระบวนการของเลขของคณิตนักเรียนจำไว้นะคณิตศาสตร์มีวิธีการที่จะได้ผลลัพธ์มากกว่า1วิธี ดังนั้นอันนี้คือวิธีที่2จะเรียกว่าลัดได้ไหมก็ไม่เชิงลัด นิยมใช้ไหมนิยมใช้มากนิยมใช้วิธีที่2แต่วิธีที่1ก็คือเหมาะกับคนที่งง ลัดไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยใช้วิธีที่1ได้ใช้วิธีไหนก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะโอเคเริ่มเลย เหมือนเดิมค่ะกระบวนการเหมือนเดิม4หาร4 4คูณอะไรได้4 4คูณ1เป็น4เห็นไหมคะว่ามันเหมือนเดิมขีดเส้น1เส้นแล้วลบกันลบกันแล้วเหลือ0หลักแรกเรียบร้อยให้ชักหลักถัดไปลงมาเป็น1มันจะแตกต่างตรงนี้ทุกคนฟังแล้วหันหน้ามาบนจอมันแตกต่างจากวิธีที่1ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลย นิดเดียวเท่านั้นแต่ผลลัพธ์เหมือนเดิม4ดูดีๆนะ4หาร1ได้ไหม ไม่ได้ใส่0ด้านบนถูกไหมคะ เหมือนวิธีที่1เลยแต่ไม่ใส่0ข้างล่าง ละขบวนการบางขบวนการทิ้งไป ใส่0แล้วชักตัวถัดไปลงมา เห็นไหมคะมันลัดขึ้น1บรรทัด2บรรทัดนิดนึง ลัดนิดเดียวแต่ถ้างงให้ใช้วิธีที่1ดูดีๆค่ะเอาใหม่นะ4หาร1ไม่ได้ใส่0ด้านบนและชักเลขถัดไปลงมา กลายเป็นเลขอะไรคะ12 12แล้วทำยังไงต่อคะเข้าขบวนการตามปกติ4คูณอะไรได้12 4 3 12ขีดเส้น1เส้นแล้วลบกัน12ออกไป12เหลือ0ข้อนี้ตอบ103เหมือนกันไหมเหมือนกันโอเคทีนี้นักเรียนดูจุดไหนที่มันแตกต่างกัน
มันยาว
มันยาวกว่าเนอะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ตรงศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันหายไป มันหายไป แค่นั้นเองหายไป1บรรทัดได้2บรรทัดได้ไหม มันหายไป แต่นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าที่มันหายไปหายไปจากไหนมันละขั้นตอนนี้ออกไปเพราะว่ายังไงมันก็จะได้เลข12เหมือนเดิม นึกออกไหมคะ ทีนี้ คุณครูถามกลับไปว่า นักเรียนจะใช้วิธีที่1หรือวิธีที่2
ครับหน้าจอดำครับ หน้าจอดำครับ
แป๊บหนึ่ง
หน้าจอดำค่ะ
อันนี้ผู้ใดใส่เน็ตแข่งกับกูอะเนี่ย โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อน ออกมาได้ซ้ำ แป๊บหนึ่ง นี่ระเบื่อจริงๆเลย คอมพิวเตอร์เฮงซวย ต้องมีคนใช้เน็ตแข่งกับพี่แน่เลย มีการประชุมด้วยไงข้างบนอ่ะ มาแล้ว มาแล้วออกไปหมดแล้ว มายัง ครูมาแล้วเธอเห็นครูไหม
เห็นค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอเพราะว่าอันนี้มันจะสุดท้ายแล้ว มาเห็นไหมเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคต่อขั้นสุดท้ายแล้วลูกขั้นสุดท้ายแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วอดทนนิดนึง อดทนนิดนึงโอเคทีนี้คุณครูบอกว่าเมื่อข้างล่างนี้เป็น0และตัวท้ายเป็น0จะใช้วิธีนี้ก็ได้ คือวิธีชัก0ขึ้นข้างบน แต่เงื่อนไข ฟังดีๆนะเงื่อนไขคือด้านล่างจะต้องเป็น0เหมือนกัน เรียกว่าศูนย์ล่างศูนย์บนให้ชักศูนย์และปิดจบได้เลย2เส้นอย่าลืม2เส้น2เส้นคือการปิดจบ ดังนั้นข้อตัวอย่างไม่ใช่สิ แบบที่2วิธีที่2ตอบ140มีเศษไหมคะไม่มีเหมือนกันวิธีที่1ตอบเท่าไหร่คะ
140
140ไม่มีเศษเหมือนกันเห็นไหมคะ เห็นปะ โอเคพอเข้าใจไหมคะ โอเคนะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาลูก